สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับนะ มื้อนี้ใกล้เที่ยงแล้ว พักเที่ยงนะครับ ออกมานี่ครับ เนื่องจากบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เกือบ 10 มื้อแล้วล่ะครับ ตั้งแต่มาใส่เบ็ด เพราะว่าบ่มีโทรศัพท์ถ่ายนะครับ บ่มีโทรศัพท์ถ่ายก็เลยบ่ได้มา มาเบิ่งนะ ว่าน้ำยังสิท่วมอยู่บ่ครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับนะ ผู้เพิ่นก็เหลาตอกอยู่ผู้ครับ ผีบ้าผู้ครับ อื้อ ผู้นอนเท่อยู่ในเปล อยู่ในทุ่งนานะครับนะ ซึ่งก็เป็นชีวิตแบบง่ายๆ ไป ฝนตก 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 คือบรรยากาศ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับนะ ซึ่งก็ถามว่าปลอดภัยบ่ บ่ปลอดภัยนะครับ ฝนกำลังตก ไป เข้าฮ่มกันครับ สวัสดีครับ เอ้า เงียบ สวัสดีครับ
ครับ
นิสัยดีๆ นะแม่ เดี๋ยวเหอะ นี่ฝนตกนะครับนะ น้อยนอน นี่นอน น่ารัก นี่ก็ตัวหนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์หมาบ้านนะครับนะ ซึ่งเพิ่นก็เลี้ยงไว้ในทุ่งนา นี่ฝนตก ตั้งแต่มาถ่ายคลิปใส่เบ็ด ตอนนั้นก็ 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ แต่บ่ได้ออกมาเลยเพราะว่าติดไปทำงานนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็ตกน้ำ ไปซ่อมอยู่เตางอยนะครับ ก็ต้องขอบคุณช่างนะครับ ร้านซ่อมโทรศัพท์เตางอยนะครับ ราคาก็ถูก เป็นช่างฝีมือดีนะครับ โอ้ นี่นี่นี่ครับ ปลา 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 โอ้ เพิ่นปลูกพริกปลูกมะนาวไว้ สุดยอด ก็ไปซ่อมมาแล้วนะครับนะ ซึ่งก็ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เป็นน้องรู้จักกันนะครับ เคยใช้บริการเพิ่นหลายเทื่อละ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ก็ใช้เวลา ก็เพื่อเพิ่นสินั่น เพิ่นก็ใช้เวลา ยังติดคิวติดหยังก็ 4-5 มื้อ โทรศัพท์ตกน้ำมันก็บ่มีขั้นตอนหยัง แค่เอามาทำความสะอาดแล้วก็เช็ครายละเอียดนะครับ พวกจอ พวกลำโพงครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมก็มาจากทำงานก็มีพัสดุนะครับ ส่งมา จักกล่องหยังนะครับ ส่งมา เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นกล่องหยังนะครับ เขียนว่าห้ามโยนนะครับ เป็นเสียงงองแงงงองแงงข้างหลัง บ่ต้องถือสานะครับ เป็นเสียงผีบ้าเผาเถียงผู้นึงครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเหลาตอกอยู่นานะฮะ เบิ่งเพิ่นเหลาตอก เหลาเฮ็ดหยังนี่
กระตากใส่ซ้อนครับ หึ กระตากก็ใส่ซ้อนครับ
เฮ็ดกระตากกับใส่ซ้อน สานเอาเองเลยบ่
ครับ
บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหยัง
บ่ บ่ บ่ซื้อ
ป้า สานเป็นอยู่นี่
ก็ประมาณนี้ละ
บ่ โครงการโต้งเด้สะโต้ง <laughs> โต้งปลาเด้
ก็ไปสานไปใส่โต้งนั่นเหมือน
เออ สานเป็นรูปเป็นร่างอะเนาะ ครับ ผู้ครับ เดี๋ยวผู้ ไปกัดไว้ผู้นึง แบบนั้นล่ะครับ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหานะครับ คนมีฝีมือ เสียที่แต่บ่อยากอยู่เถียงถูกหยัง ครับ ไปเบิ่งว่าเป็นกล่องหยังนะครับ แต่ค่อนข้างที่สิยังบ่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าว่าสิเปิดมื้อเช้าก็ไปทำงานก่อน มาเบิ่งครับว่าสิเป็นหยังกัน แล้วเดี๋ยวก็สิไปเปิดเบิ่งนะครับนะว่าเป็นหยังนะครับ ซึ่งก็ส่งมาจากนั่นแหละ บริษัทเพิ่นครับ มา เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งกันนะครับ ว่าเป็นกล่องหยังนะครับ รับประกันบ่ฮื้อนี่
เป็นยัง
นี่แหล้ว
อันนี้ โอ้ย
รับได้จักตัน
เจ็บมาแล้ว มันเอาไปเต้น
เจ็บมาแล้วแม่นบ่
เพื่อสมกาลงมัดหัวเนาะ ลงไปเต้น
ไคดอกน้ำหลายเนาะ ข้างใต้เนาะ ผมก็ลุ้นคือกัน อึ๊บ
<laughs>
นี่นะครับ เขียนคำว่า GoPro นะ เป็นกล้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับ อยู่ในรายการ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้นะครับ ตัวนี้เป็นกาวสองหน้า ซึ่งก็ นี่ครับ เป็นกล้อง GoPro นะครับ ส่งมาถึงเมื่อคืนนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น memory น่าจะเป็น memory card นะครับนะ ตัวนี้ ก็เป็นของส่งมาจาก FC ผู้ใจบุญนะครับ น้องไอซ์นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเพิ่นฮู้ว่าโทรศัพท์ผมตกน้ำ เพราะว่าคอนเทนต์ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนนะครับ ออกไปดูๆ กับมักตกเป็นเทื่อที่สองแล้วล่ะครับ แต่พอดีผมมีช่างอยู่เต่างอยนะครับ แต่ต้องใช้เวลาซ่อมนี่คือตกน้ำนี่เขาต้องมาเป่ามาเฮ็ดให้แห้งแล้วก็มาล้าง แล้วก็เช็คข้อมูลนะครับ ใช้เวลาก็หลายมื้ออยู่ครับ ซึ่งก็ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงไปเป็นอาทิตย์นะครับ คุณไอซ์นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ส่งก็เลยให้หลานเพิ่นถาม ผมก็เกรงใจนะครับ ผมก็เลยบอก เพิ่นก็ถามว่า โทรศัพท์ มันถ่ายไม่ได้ เพิ่นอยากซอย เพิ่นเว้าเพิ่นอยากซอยนะครับ เพิ่นอยากซอยเหลือ ก็เลย ผมคิดว่าถ้าเป็นโทรศัพท์นี้มันก็จะเป็นอีหรอบเดิมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบไม่อยู่สุข คอนเทนต์ผมมีแต่ไปไฮ่ไปนาอยู่นำน้ำนะครับ อยู่นำหมอก อีกจักหน่อยนี่ก็เดือน 11 นั่นก็หมอกแล้วน้อยเนาะ ไปหาใส่บ่วงใส่หยังก็ลุยหมอกลุยหยังแล้วก็เลย โทรศัพท์กันน้ำนี่มันก็ค่อนข้างที่จะแพง ก็เลยเกรงใจเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ราคาก็แพงอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับ คุณไอซ์นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากนะครับ ส่วนโทรศัพท์เครื่องที่ไปซ่อมนะครับ กำลังตั้งถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็ เครื่องเก่าครับ ใช้กันสั่นไม่ได้ครับ ถ้าถ่ายไปนี่คนดูนี่รับรองอ้วกแตกอ้วกแตนเลย ก็เลยบ่ได้ใช้ถ่ายนะครับ เพราะว่าอย่างว่าแหละครับ ใน YouTube มัน เราก็ต้องการคุณภาพนะครับ งานคุณภาพนะครับ นี่ก็คือกล้อง GoPro 10 นะครับ ก็ส่งมา ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากคุณไอซ์นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอให้น้องไอซ์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวจะนำไปถ่ายในช่วงที่ออกกลางคืนนะครับ หาปลาหรือออกไปใส่มองใส่หยังนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นยังไหวก็จะใช้ถ่ายแค่กลางวันนะครับ ให้ห่างๆ น้ำหน่อย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ นี่นะครับ โทรศัพท์ที่ใช้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ มันเป็นไม่มีกันสั่นนะครับ นี่ครับ ใช้ถ่ายภาพนิ่งได้อยู่ครับ ประมาณ 1 นาทีอยู่กับที่ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ